ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงาน cut หรืองานตัดในแนวของ อัฟโฟร นะครับ ว่าอ๊อดตัดลักษณะอย่างไรพอยแรกจุดแรกนะครับ อ๊อดมีการนำพาในงาน cut ในกึ่งลักษณะของจร หรือลักษณะของงานตัดเปิดปิดหูนะครับนะสองก็ครับไล่ขอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านหลัง ในกึ่งคล้ายๆเป็นลักษณะของบล็อกหรือกลายเป็น wave นะครับโค้งมนออกมา ปีกซ้ายนะครับ ปีกขวาทำลักษณะอย่างเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วอ๊อดมาขยับในลักษณะของรันชั้น ในโซนของซีกด้านข้างนะครับ ให้ปัดหรือให้เสยหรือไล่ลักษณะกรอบของทรงในการเชื่อมต่อนะครับ ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ อ๊อดนำพาหรือยกฉากออกมาในกึ่งลักษณะของ crown area อย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นรูปมงกุฎรูป heart รูปหัวใจนะครับ โดยการตั้งองศา วางฉากวางลายในกึ่งของพีระมิด เสร็จแล้วเราขยับในโซนของกึ่งกลาง หรือลักษณะของ crown area หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของนะครับตัว center เสร็จแล้วนะครับเราขยับในโซนของปีกซีกหน้า และกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ให้เชื่อมต่อนะครับในโซนของกึ่งกลางของศีรษะหรือลักษณะของตัว center หรือกึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วเรามาเช็คขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง หรือลักษณะของแนวของโซนของซีกหลังหู หรือลักษณะในโหนกของด้านหลังนะครับ ครับอย่าลืมนะครับโครงสร้างสีละลายแนว หรือลักษณะกรอบของทรงเขาเป็นคนโค้งนะครับ เวลาเราคัดหรือเราตัดนะครับ เราควรจะต้องโค้งให้เข้ากับโครงสร้างสีละลายแนวครับจบงานเรามาเก็บในลักษณะของการเช็ค หรือการไล่ในกึ่งของพีระมิด หรือวางกรอบวางลายวางแนว หรือไล่ในลักษณะกึ่งของความทุย เพื่อให้ทรงหรือรูปแบบหรือลักษณะของงานคัดหรืองานตัด หรืองานซอยในกึ่งลักษณะของเป็นอัฟโฟรนะครับหรือเป็นแนวทางหลัดผมหยิก การที่เราไล่ชั้นนะครับ เราไม่ต้องการให้ผมเนี่ยเป็นลักษณะทรงถ่วงแบบบ๊อบความหมายของผมก็คือถ้าถ่วงเป็นบ๊อบมันจะห้อยมาอยู่ลักษณะของชาย เราต้องการนะครับบูลิ่งหลอดหลอนนะครับออกมาได้ smooth มีความคมกลืนในลักษณะกึ่งของลักษณะโครงสร้างหรือลักษณะของหัวนะครับ ครับอ๊อดดีกว่านะครับได้ไปศึกษาเรียนรู้นะครับที่อังกฤษเรานำพานะครับเอาแนวทางของงาน cut หรืองานตัดนะครับในลักษณะของงานเรียนรู้ในกึ่งลักษณะของทางยุโรปนะครับมา apply มาดัดแปลงนะครับอาจจะเป็นลักษณะของนะครับโรเบิร์ตฟินลิงนะครับหรือเป็นลักษณะยินหลุยส์ดีฟรอสนะครับหรือเป็นลักษณะของครับมอริสนะครับหรือเป็นนะครับ <coughs> อารันอินเตอร์เนชั่นแนล การเรียนรู้หรือการเสริมสร้างหรือการพัฒนาหรืองาน cut จากการที่เรามีโอกาสศึกษา เรียนรู้เราก็นำพานะครับมา mix หรือมาผสมผสานกับการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy ที่เรามา apply หรือดัดแปลง เอาแนวทางต่างๆนะครับมาผสมผสานการทำงาน เสร็จแล้วเรามา check point วางกรอบวางลายวางชายวางแนว ความหมายของผมก็คือการที่เรา check point เราดึงโซนของซีกปีกข้างต่างๆ ปีกซ้ายปีกขวานะครับก็มีความ smooth หรือมีความกลมกลืนไหมนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของงาน permanent นะครับหรืองานดัดนะครับว่าอ๊อดสมจิตดิสพักดีหรือ KTO Academy เราดัดอย่างไร วันนี้อ๊อดใช้เป็นกึ่งน้ำยาของ Soft Pearl หรือเป็น Soft Milk เป็นน้ำยาซ้ำเชื้อนะครับก่อนที่จะทำงานเนี่ยคุณน้องเขามีการไป change color หรือไปงานทำสีในกึ่งของสีหนัก หรือเป็นลักษณะของ black หรือสีดำเลยว่างั้นหนึ่งครับหรือเป็นลักษณะน้ำตาลเข้มก็ได้นะครับหรือเป็นลักษณะของ dark ออกมา สีผมออกมาได้เข้มนะครับส่วนนะครับปลายลายแนว หรือ white hair ก็มีการเพิ่ม <coughs> ผสมผสานออกมา ส่วนแล้วนะครับการม้วนนะครับอ๊อดมีการใช้ในโซนของซีกด้านหน้า หรือการดึงการโน้ม <coughs> หรือการโยกในโซนของซีกด้านหน้าให้เขาโค้งมนออกมา โดยการวางแกนเป็นกึ่งของสับวาง ความหมายก็คือหนึ่งนะครับในโซนของซีกด้านหน้า หรือซีกด้านซ้าย เราดึงเราโย้มนะครับเราโค้งออกมาสองก็ปีกซ้ายปีกขวานะครับในลักษณะของงานเชื่อมต่อ หรือลักษณะงานของไล่ทรงนะครับสามก็คือการปัดหรือเสยในลักษณะของทรงของซีกด้านข้าง เพื่อไล่กรอบลายชายแนวในลักษณะของทรง หรือรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดออกมาให้มันมีความกลมกลืน หรือลักษณะมีความ smooth หรือเป็นกึ่งของแนวของอัฟโฟอเมริกันนะครับ การนำพานะครับจุดหลักที่สำคัญคือการม้วนหนึ่งก็คือน้ำยา ความหมายของผมก็คือนะครับผมที่เขามีเคมี หรือผมที่การทำซ้ำนะครับเขาเรียกว่าซ้ำเชื้อหรือซ้ำเคมี เราพยายามใช้น้ำยาที่เข้ากับสภาพของเส้นผม หรือลักษณะของสีผมนะครับสองการม้วนก็คือปลายผมเนี่ยอย่าให้หักนะครับสามก็คือการคัด หรือการเขาเลือกหนังยางดีกว่านะครับ ดึงใหญ่พลิกใหญ่บิดนะครับ อันนี้เป็นหลักการ ส่วนการลดหลั่นนะครับของแกนนะครับก็ขึ้นอยู่ตามขนาดของเส้นผม ผมตรงไหนยาวนะครับ เราก็ใช้เป็นลักษณะของแกนใช้ใหญ่นิดนึง อันไหนสั้นก็ขยับมานะครับ ส่วนท้ายทอยตีนผมอาจจะเป็นกึ่งของแกนเล็กนิดนึง เพื่อให้เข้าเป็นหลอดหรือเป็น curling หรือเป็นลอนนะครับ ส่วนการที่ดูแลหรือบำรุงอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับสำหรับผมที่มีการฟักไฮไลท์หรือมีการทำสีเราควรจะต้องใส่ตัว repair นะครับ ดูแลหรือปกป้องหรือแปะนะครับ หรือปิดเฉพาะเฉพาะส่วนที่มันมีเขาเรียกว่ามีการฟอกหรือมีการกัดสีไว้นะครับ อันนี้เป็นเป็นหลักการดีกว่านะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy เอาแนวทางนะครับของงานคัดหรืองานตัดนะครับในแนวของ KTO Academy นะครับมาเล่ากล่าวมาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายเสริมสวยทุกท่านนะครับ ได้มีศึกษานะครับได้มีโอกาสเรียนรู้และมีโอกาสพัฒนานะครับ จากการดัดนะครับคือการม้วนจากการคัดก็คือการตัดจากการที่เราเซตหรือจัดทรง ท่านก็สามารถนะครับคลิกหรือเข้าไปดูได้นะครับทางช่อง TikTok เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านอาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คืองาน cut ออสตัดอย่างไรตอนที่ สอง ก็คือการ permanent ดัดอย่างไรตอนที่ สาม ก็คือการลักษณะของการไล่เซตหรือการจัดทรงเราทำอย่างไรนะครับและออสมีการ pan ไปตรงช่อง Facebook Live Everyday แต่ละวันนะครับอาจจะเป็นลักษณะงานในและต่างประเทศความหมายก็คือนะครับออสได้มีโอกาสในการครับไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสเรานำพาเอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบลักษณ์ต่างๆนะครับอาจจะเป็นลักษณะของงานเรียนรู้ หรืองานลักษณะของงานแข่ง หรือเป็นลักษณะของงานลักษณะของการทำ hairpiece ทุกรูปแบบนะครับออสมีการ pan หรือแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday หลาย ๆ ท่านที่ชอบงานในกึ่งแขนงของเสริมสวยนะครับ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับออสมีการ pan ไปทางช่องอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy นะครับ หลาย ๆ ท่านที่ชอบ หรืออยากจะศึกษาต่อ หรืออยากจะเรียนรู้ต่อ เพียงท่านพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ Academy นะครับ จากประสบการณ์นะครับ จากการเรียนรู้จากการเป็นครูนะครับ จากการที่เรามีกึ่งของงานซาลอนนะครับ เราก็มา apply มาผสมผสานการทำงาน ส่วนการที่ดัดวันนี้เราเน้นลักษณะของงานดัดหยิก หรือเป็นหลอดเป็น curling นะครับ เป็นแนวของอัฟโฟนะครับ หรือเป็นอัฟโฟอัฟริกานะครับ อดีตนะครับนางงามนะครับ อดีตนะครับดารา อดีตนักร้องนะครับที่ดังมากๆที่สุดของโลกนะครับ เขาได้มีการนะครับเขาชอบนะครับในงานลักษณะของงานดัดหยิกนะครับ หรือเป็นลักษณะกึ่งของ curling หรือหลอดลอนนะครับ อันนี้เป็นชื่อเสียงที่ก้องโลกเลยนะครับ คือมารายแครีเขาต้องการนะครับหรือต้องการทำงานในลักษณะของการที่ดัด หรือการทำลักษณะของเคมีอย่างเงี้ยออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นไอดอลดีกว่านะครับ เป็นตัวนำพาให้หลาย ๆ ท่านที่ชอบนะครับ ก็เป็นการที่ว่านำพาหรือทำตามนะครับสุดท้ายนะครับออสยังมีช่องเรียวนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ชอบนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของงานเรียนรู้ หรืองาน present หรืองาน content ต่าง ๆ นะครับ ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ ทางช่องเรียวนะครับ ทางช่องเรียวเขา open ดีกว่านะครับขอเชิญชวนให้เพื่อนให้น้องตลอดทุกทุกท่านนะครับ ที่มีศักยภาพการทำงานอาจจะเรียนรู้หรือศึกษา ท่านก็สามารถ present งานหรือ content งานได้ช่องช่องเรียว สุดท้ายออสก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านเข้ามารับชมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานเดินหน้าก้าวต่อไป อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปนะครับ วิธีการนะครับการเซตการจัดทรงหรือการลักษณะตกแต่งของทรง หรือการงานไฮไลท์เนี่ยเราทำลักษณะอย่างไรนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับและ สี่ ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับขอขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจนนะครับ เอฟ ซี อาจจะเป็นแฟนใหม่แฟนเก่านะครับ ตลอดจนแฟนคลับทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ ยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ความรู้ที่เราแบ่งปันอย่าลืมนะครับ ความรู้ที่เราแชร์นะครับ ความรู้ที่เราให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับจะเป็นประโยชน์กับท่าน แล้วเราจะพบกันนะครับ เจอกันนะครับในรายการนะครับ อาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy นะครับ หรือท่านพิมพ์คำว่านะครับนะอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับได้ฟรีนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube นะครับ Facebook Live และช่องเรียวนะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ น้องใหม่นะครับที่ท่านลักษณะของงานศึกษานะครับ น้องใหม่ที่ท่านเข้ามาหรือรักในใน